คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร เป็นคาถาของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่องนะโมสามจบก่อนสวด ใช้สำหรับป้องกันภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคะลัง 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 ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคะลัง